ดวงชะตาด้านความรักนะคะ ประจำวันนี้ค่ะ และคำทำนายนี้นะคะ จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ใครบ้างที่เกิดวันอังคารคะอาจารย์ต้องการให้คุณพิมพ์ตัวเลขที่ปรารถนาค่ะ พิมพ์หมายเลข1นั่นคือดวงความรักของคุณ พิมพ์หมายเลข2ก็คือดวงความรักของคุณนะคะ ในช่วงวันนี้ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคนเกิดนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ที่พิมพ์หมายเลข1คุณได้ความรักเป็นหมายเลขนี้ค่ะ และดวงความรักของคุณนะคะ คนเกิดวันอังคารที่เลือกหมายเลข2ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าที่ทางความรักเป็นอย่างไรนะคะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข1คนเกิดวันอังคารคะคุณได้ข้อความว่าสนับสนุนนั่นหมายถึงว่าที่ทางความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีเรื่องการช่วยเหลือกัน support ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคนมีคู่หรือมีครอบครัวค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการเติมเต็ม ปรับความเข้าใจห่วงใยเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ให้คำปรึกษา อะไรก็ตามที่คนรักของเราปรารถนาก็เหมือนว่ามีเราอยู่ข้างๆกายคอยผลักดันคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะที่ทางความรักมีความเติบโตมีความมั่นคงมีความเข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจก็ได้นะคะให้มั่นคงเพิ่มมากขึ้นค่ะคนโสดล่ะคะพบใครบางคนคอย support คอยห่วงใยคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์อะไรก็ตามที่เราปรารถนาก็มักจะถูกหยิบยื่นให้ค่ะก็เป็นฝ่าย support ที่ดีเนาะก็ทำให้เราเกิดความประทับใจได้หรือคนที่คุณรู้สึกดีด้วยมีการตอบรับที่ดีเกิดขึ้นก็เรียกได้ว่าความรักมีความเติบโตนะคะทั้งคนมีคู่และคนโสดค่ะและท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะคนเกิดวันอังคารก็ได้เช้าวันใหม่เช้าวันใหม่นี่เหมือนไพ่ The Sun เลยนะคะได้หมายที่ทางความรักของคุณค่ะคนมีคู่หรือมีครอบครัวท้องฟ้าสดใสเข้าอกเข้าใจเติบโตก้าวหน้ามั่นคงที่เคยอึดอัดที่เคยผิดใจที่เคยไม่เข้าใจกันวันนี้ละค่ะเป็นวันที่ดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นใช้วันนี้ให้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะนั่นหมายถึงว่าจะมีความมั่นคงที่คุยอยู่ก็จะมีในเรื่องการปรับความเข้าใจได้ดีมากขึ้นรักกันมากขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างทำร่วมกันก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงด้านครอบครัวสูงมากค่ะหรือสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็ดูมีความเติบโตก้าวหน้ามากจะมีข่าวดีขึ้นในครอบครัวก็ได้นะคะคนโสดล่ะคะเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจนะคะหรือไม่ก็คนที่เราแบบรู้สึกดีด้วยและไม่คุยไม่ลงตัวก็ดูแล้วเหมือนจะลงตัว ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้พูดคุยกันเรื่องของการปรับเปลี่ยนสถานะกันนะคะดูชัดเจนมากขึ้นหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะกันในวันนี้ก็ได้นะคะจากคนคุยอยู่กลายเป็นตัวจริงจากเป็นแฟนกันก็เปลี่ยนสถานะเป็นคนเนื้อคู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะเรียกได้ว่าจะพบคนถูกใจนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มเราให้ชีวิตของเรา มีสีสันมากขึ้นมีความสุขกระชุ่มกระชวยมากขึ้นมันเหมือนกับโลกมันเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะความรักของคนมีคู่และคนโสดค่ะก็ฝากในเรื่องของการสมัครในการกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะคะแล้วเดี๋ยวอย่างไรแล้วเนี่ยอาจารย์จะมาอัปเดตดวงความรักให้กับคุณใหม่ในทุกๆวันนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมว่าความรักของคุณในแต่ละวันจะเป็นเช่นไรค่ะและเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ